สวัสดีครับ ผมคือลัน LASNOCHES นะครับผมวันนี้อยู่เกม League of Legends กันเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง LASNOCHES COMEBACK กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับตัว Mega Kingdom Jax วันนี้เรามาในตำแหน่ง Jungle นะฮะ ก็ส่วนใหญ่หลายคนก็คงเล่นแจ็คในตำแหน่งนี้เนาะแต่หรือว่าบางคนจะเอาไปเล่น mid เล่น top ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเราผมเล่นแจ็คเนี่ย ผมจะเน้นฟาร์มเป็นหลัก เราก็มาเริ่มจาก blue ก่อนเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าเราจะทำการ gank อย่างไวนะ หลายคนก็คง gank เวล3ใช่ ผมว่าเวล3ผมก็จะ gank แล้วนะครับ มาเรามาเอา red กันก่อน เดี๋ยวเอา red เสร็จผมจะไป gank นะครับ ถ้ามีตัวให้ผม gank แต่ดูแล้วแต่ละเลนก็กำลังสบายอยู่แหละ เดี๋ยวเราจะหาเลนไปนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเลนไหนดี เอาเลนกันก่อนจังหวะนี้เฮ้ย เลนบนดูเหมือนจะโดนกดเหรอ เราไปได้ปะเรากำลังไปพวกโยเนะเหรอ โยเนะโอ้แต่เรื่องมันก็น้อยเนี่ย เราจะเอาได้ปะวะ ต้องมารอดูนะครับผม มาแล้ว double buff ด้วย มันเห็นไหมอะ มีใครอยู่ไหมนี่ไงมันอยู่นี่ skill กระโดด นั่นแหละสักที อีกที โอ้เจ็บเจ็บ <laughs> มาทำไมวะเนี่ย ที่ผมมาทำไมครับท่านผู้ชม มาโดนป้อมตีเล่นๆ กลับดีกว่า กลับก่อน มาครับ เดี๋ยวเราจะเอาทีโมกัน มาเอาเรโซ skill เพื่อน กระโดด stun เรียบร้อย สวยงาม เอาวะตีดิ เฮ้ย แฟตแฟตขอแฟตสวยงาม อีกที สวย โอเค ออเรียโซถึงก็ส่งสติกเกอร์โอเคให้เลยนะฮะ แต่ดูเหมือนออเรียโซก็เอาไม่ได้นะเมื่อกี้ เราเลยจึงจะเป็นต้องแฟตนะครับผม คิวแรกมาแล้ว เดี๋ยวคิวต่อไปมันจะตามมา ต่อมาเรามาเอามังกรกันดีกว่านะฮะ เป็นมังกรรมนะครับ แล้วเลนบนโดนหนัก เหมือนจะโดนวอลลีแบร์ gank โอเค ยังดีครับผม มี mid lane มาช่วย เฮ้ย ไหวไหมนะเพื่อน โอ้แฟดแล้วนะครับ รอดปะ น่าจะรอด อีเราอีน่าจะรอดอยู่ สวย โอเค smite เลยครับผม นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปออกของกัน แล้วคราวนี้จะ gank หนักๆเลยนะครับ ดูเหมือนเลนบนเขาจะมีประเด็นว่ะ แล้วโดน gank ด้วยนะโอเค เรากำลังไปพวก เอ้ย ขอเอาไอ้พวกนี้ก่อน ไอ้พวกเบี้ยบ้ายรายทาง โอเค อีกที อีกตัว เราต้องตีทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย เอาไม่น่ารอด รอดปะฮิวดิ ฮิว โอ้โห ไม่ทันครับ แม่งหนวดแม่งช้าจังเลย เดี๋ยวเราจะไปเอาไอโยเนะนะครับผม เรามาแล้วพวก มา stun ก่อนเลยจังหวะนี้เอ้ย ไม่โดน stun ไม่โดน ตบ ตบ กระโดด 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 ขอกระโดด มานี่ กระโดดสวย แหม เกือบแล้ว ดีนะเรายังรอดนะฮะ สุดยอด สุดยอด แต่ขอโทษนะเพื่อนที่มาไม่ทัน และต่อมาเราจะเอาเลนกลางกันต่อนะครับ ทีโม่เลือดแค่นี้ มานี่เลยพวก หนีป่ะ หนีดิ skill skill Q สวย stun สวยงาม ขออีกที โอ้ยไม่ตายตาบอด หนีหนีหนีเฮ้ย โอ้โห โยเนะ มาถึงแม่งใส่ skill ใส่เราเลย ลบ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 มันจะได้เหรอ อ้าวทำอะไรของมันวะน่ะ กระโดด สวย อุ้ย ทีโมยิง ทีโมยิง ถอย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 จะตาย เอา what the fuck งง ได้ double kill แบบงงๆฮะ อยู่ดีๆมันก็หิวเข้ามาเอาในป้อม แต่เสียดายนะเพื่อนที่เราเป็นแจ็คไง คิดจะเอาเราอะในป้อมมายาก นอกจากจะช่วยเพื่อนเอา kill แล้วนะฮะ เราก็ยังมาช่วยเพื่อนเอาป้อมด้วยนะครับผม ฟาร์มที่ดีต้องช่วยเหลือทุกอย่าง ทำไม damage เราไม่ค่อยมีเลยวะเนี่ย จีนก็ไม่ค่อยมี damage มันยังต้นเกมอยู่ไงแต่ก็แตกครับผม สวย เดี๋ยวเราจะไปทำการ gank lane ต่อไปนะฮะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเจอคนหลงอยู่ด้านล่าง มันก็คือแอดนั่นเอง บอกเลยว่าแอดไม่มี skill หนีนะครับ เจอเราหนีไม่ทันแน่ สวยตันไปดิ มึงยืนตีอย่างนี้เลยเหรอ ยืนบวก1-1กับแจ็คเลยเหรอโอ้แต่ฟังมันหนีไม่รอดแล้วล่ะ อุ้ยโดน ต้องแฟด โอ้ โดน ulti ซะงั้น Unstoppable แล้วฮะ ถ้าเมื่อกี้มันไม่ ulti ผมไม่ต้องแฟดก็ได้ เอาเลนกลางยังไง สวยงาม สุดยอด สุดยอด โอเค มังกรเลยพวก มีใครมาช่วยไหม มังกรดินครับ บอกเลยว่าเป็นฟาร์มที่ดีต้องเอา object ด้วยนะฮะ อย่าเอาแต่ kill โอเค เพื่อนมาช่วยเยอะแล้ว สวย Aurelion Sol นี่ skill โคตรดีเลยนะ สร้างความเสียหายได้เรื่อยๆเลยนะครับ มีใครมาไหม สวยงามไม่มีครับผม โอเค เอามังกรโดยไม่ใช่ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เลนกลางกำลังจะบวก รอเราด้วยเพื่อน โอ้แล้วป้อมจะแตกแล้วนะตีป้อมสิ สวย เรากำลังมาครับผม ผมว่าไอ Aurelion Sol แม่งเอาแน่นอนใจเย็น โอ้โห แล้วเราเดินช้ามาก เอา โอเค Aurelion Sol ยังได้ทีโม่นะฮะ เรามาแล้ว เรามาแล้ว บวกได้ไหม หันไปบวก โอ้เพื่อนไม่หันบวกเลย นึกว่าเพื่อนจะหันบวก ผมเนี่ยพร้อมบวกนะฮะ มาเลย มาเลย แต่ว่าของเราก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ มันหนีซะงั้น และเหมือนผมจะเห็นคนหลงอีกแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็คือแอดคนดีคนเดิมนั่นเอง มันนี่ บอกเลยว่าถ้าเกิดแจ็คเข้าถึงตัวเนี่ย หนีไม่ได้แน่นอน โอ้โห มันหลงอีกแล้วนะฮะ มันก็ขยันดันเหลือเกิน งั้นเราเคลียร์ creep ตรงนี้หน่อยก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเลนอื่นกันนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ creep เสร็จเราจะไป gank lane อื่นละ แล้วดูเหมือนเลนกลางเขาจะบุกอีกแล้วฮะ โอ้โห แล้วเราเหยียบเห็ด มาถึงก็เหยียบเห็ดตัดกำลังกันก่อนเลย เอาไงเนี่ย อีราวีจะกลับบ้านแล้วเนี่ย อยากบวกว่ะ แต่จะได้บวกหรือเปล่า เราขอมาฟาร์มก่อนละกัน ฟาร์มไก่เอาก่อน เอาเงินก่อนนะตอนนี้ เหมือนเงินใกล้จะได้ของแล้ว ขี้เกียจตีตัวเล็กๆเนี่ย น่ารำคาญเนี่ยมีเยอะเหลือเกิน ไป เฮ้ย เอาว่ะเลนกลางบวก เฮ้ย เหมือนไอ้นี่จะเข้าแต่ตอนแรกก็แต่ตอนนี้ก็ไม่เข้าแล้ว โยนนี้ เอาให้โดนสักตัว สวย เราเข้าเลยดีป่ะ เอ้าโดนเข้าข้างหลัง หมีเหรอ หมีมานี่ โอ้ยโดนตัน โดนตัน skill เอาตัวไหนดีวะ เอาโยนนี้ก่อนก็ได้ครับผม ไม่รู้อะจังหวะนี้ผมไล่ตีแต่โยนนี้แล้ว โอ้ยโดนยก skill E skill E เอาว่ะแอดจะ kill ผมว่าไม่ไปไหนไปไหน double kill ครับผม ช่วยด้วย เกือบโดนหมีทุบ สวยงาม Aurelion Sol อีกตัว สวยงามครับผม Aurelion Sol แม่งโคตรเอา มาถึงก็ triple kill เลยนะฮะ ไฟกันต่อครับผมเลือดเราเหลือแค่นี้แต่เราก็ยังจะเอานะฮะเพราะเรามีฮิวเว้ยมาเซน่าคอยฮิวให้แล้วเราก็มี smite นะครับ บอกเลยว่าไม่มีใครล้านเราได้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกใจโอ้โห มัน skill ตรวจทางของแอดนะครับผมมันไม่มี damage ไอเราก็ตกใจซะได้ เฮ้ยตรงกลางมันมีคนขี่ริฟเฟอร์โลมาว่ะเอาชนจนได้แล้วก็ปล่อยให้มันชนเนี่ยนะเรากำลังมาแล้วพวก เอาทีโม่ได้ปะ ทีโม่อุ้ยใครโดนตีแอด ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้เราต้องการความปะทะมากเราต้องการการปะทะ สวยดึงวิญญาณได้ slow ไปดิ สวยงาม skill E โดดเรียบร้อยตาย จินติแล้วครับผม โดนปะ จับใครไม่ค่อยอยู่ครับ แล้วเมื่อกี้เราก็เหยียบเหตุ เรามาเอาป้อมกลางกันดีกว่าพวกเฮ้ยหมี เห็นหมีนุ่มไหม <laughs> skill กระโดดไม่ถึงโอ้โหยังชอบเลยแม่งวิ่งเร็วฮะแล้วมียูมิคอยฮิว ผมว่าอย่าไปสนใจมันเลยเอาป้อมดีกว่าไหม แต่เรามาขนาดนี้แล้วอ่ะ เอา ไม่รู้อ่ะเราเอาไอ้ตัวนี้แล้วเรามาดักรอตรงเงาเลยครับผม เดี๋ยวมันก็กลับมาสวยมันกลับมาแล้วต่อยมันโอ้ยโดน แอดเอาแอดได้ไหมมาใครก็ได้จังหวะนี้เอามึงก่อนสวยต่อไปแอดเลยครับผมสวยงาม เอ้ยตายโอ้โหเราไม่รอดจนได้ แต่ว่าคุ้มนะฮะ บอกเลยว่า Aurelion Sol โคตรดี ผมให้ Man of the Match เลยอะสำหรับ Aurelion Sol อะ skill แม่งโคตรมีประโยชน์นะแต่การ fight เมื่อกี้ เราจะออกเกาะบ้างนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะบางเหลือเกิน เหลือทีโม่ตัวเดียวเพราะมันตายไปตั้งแต่ตัวแรกแล้วมันเพิ่งเกิด เอาป้อมเถอะ เอามันคงยากนะฮะ เอาแล้วใครแทงป้อมอีลาอีตายไหมน่ะ รอดครับผม นึกว่าอีลาอีจะตาย เอาอีกแล้วเลนบนมีประเด็นอีกแล้วโยเนะมากับชื่ออะไรนะ โยเนะมากับจับยูมิ เราไปไหนแล้วเนี่ยเอาเราเข้าไม่ถึงอีก ระวังระวังแอดด้วย ระวังมันเอาว่ะมันเอาดิโอ้โหโดน ulti stun เลยจังหวะนี้แต่มันไม่กล้าเข้าเลยฮะหมีเข้าข้างหลังหมีเข้าข้างหลัง เรามาแล้วเรามาแล้วกระโดดกระโดดสวย มึงเข้าเร็วไปพวกเพื่อนมึงยังไม่มาเลยมานี่มานี่ขอสักตัวได้ปะ เฮ้ยผมตีไม่ถึง skill โอ้โหไม่ได้โดน ulti ยิงตัดหน้าซะงั้น ulti จีนนั่นเอง เอาได้ไหมนะ
An enemy
ผมไม่สนใจแล้วผมเอาป้อมอย่างเดียวแล้วฮะคนจริงตีบ้าน เอ็ดครับผม งานนี้น่าจะชิวๆเนาะเพราะว่าฝั่งนู้นตายหมดเอ็ดเลยน่าจะดันได้ยัน inhibitor อะ แต่ว่ารอ minion ก่อนนะฮะ minion ยังไม่มา มาแล้วมาแล้ว minion มาแล้วสวยเราจะดันยาวๆ ฝั่งนู้นยังไม่เกิดยังไม่มีใครเกิดเอายาวๆเลยพวก มีแต่ตัวตีไวทั้งนั้นครับตอนนี้จินก็ damage แรงเราเองก็ตีไว สวย ได้ยัน inhibitor บอกเลย หมีมาว่ะหมีมาก็บวกดิ โดน สวยงามโดดสวยเราโดดทันนะครับ โดดทันแอดว่ะโอ้โหยังฆ่าแอดได้นะฮะบอกเลยว่าเราคิวแอดไปโคตรเยอะแอดนี่แม่งเป็นเหยื่อของเราเลยนะครับตานี้ มาเรามาเอามังกรกันต่อนะครับผมบอกเลยว่าผมจะพยายามไม่พลาดมังกรสักตัวนะ ยิ่งเป็นมังกรไฟเนี่ยเราจะพยายามไม่พลาดเลยนะครับเพราะว่า damage มันจะเพิ่มมหาศาลอย่างมากถ้าเราได้มังกรไฟทุกตัว ตอนนี้เราได้มังกรครบ4ตัวแล้วนะฮะตัวต่อไปจะเป็น Elder Dragon แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการ end บ้านมันกัน end บ้านเราไปเอาโยเนะกับยูมิข้างบนเลยดีกว่าครับผมบอกเลยว่าถึงแม้ผมจะมาตัวเดียวผมก็ไม่หวั่นเว้ยมาเข้ามาพวกไปไหน stun ดิสวยโอ้โหโคตรแรงโอ้ยมานี่เอาโดนเอ็กซอร์อีกเอาเรียโซลงมาช่วยครับผมสวยงามตีสวยงามครับผมอีกตัวอยู่ไหนมานี่มาให้หนีเว้ย double kill ครับผมเกือบตายนะฮะถ้าออเรียโซกับอีราอีไม่มาช่วยผมอาจจะตายแล้วก็ได้ มาฮะต่อไปเรามาเอามังกรไอ้บารอนกันเลยดีกว่าแล้วเหมือนตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย โอเคเพื่อนเริ่มมาแล้วครับเราจะเอาบารอนแล้วก็จะทำการ end ป้อมใหญ่เลยนะครับผม ฝั่งนู้นไม่น่ามาแต่เหมือนจะมาแล้ว มาแล้วฝั่งนู้นเริ่มมาแล้ว เรามี smite นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเอาบารอนก่อนแล้วค่อยไปฆ่ามัน มายัง เอาได้แล้วเว้ยฝั่งนู้นเหมือนจะไม่มานะฮะตอนแรกนึกว่าจะมา เอาเลนไหนอะเลนกลางเลยก็ได้ ไปออเรียนโซเราไปแล้วครับผม แอดมึงตายโอ้ยโดนเห็ดโอ้โหโดน ulti สวยโคตรแรง ulti จินโดนปะอีกที รอดเหรอ รอดซะงั้นอ้าวโดนเห็ดอีก แอดไม่ตายฮะแถมเราโดนเห็ดอีกซะงั้น แต่ไม่เป็นไร เราดันยาวๆอ่ะมี minion buff Baron อย่างนี้ เห็ดทีโม่นี่แม่งตัดกำลัง minion เราโคตรดี โอเคป้อมนี้เอาได้ง่ายแบบสบายนะครับ สวยตีเข้าไปตีเข้าไป แตกให้หมด inhibitor บนแตกกลางแตกครับผม เอาพี่หมีก่อนเลยมานี่พี่หมี stun ไปไหนโอ้ออเรียนโซแม่ง godlike โดนโดดดิครับรออะไรตบตบสวย rampage แต่ก็ไม่น่ารอดหรือเปล่ารอดอยู่ โอเคยังรอดอยู่นะโอ้โหนึกว่าเราจะตาย GG แล้วล่ะนะวันนี้ก็มาเล่นMega Kingdom JAX ไปเท่านี้นะฮะกระโดดไปบวกกับมัน อ้าวโดน shutdown ซะงั้นแต่ไม่เป็นไรยังไงเกมก็จบแล้วนะฮะเนี่ยแหละบอกแล้วว่าเอาบาลอนปุ๊บเกมจบปั๊บแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง LASNOCHES COMEBACK ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ